เป็นหนี้บ้านอยากโปะเร็วต้องทำยังไง เทคนิคลดดอกเบี้ยบ้านจ่ายน้อยแต่หมดไว วันนี้มี 3 เทคนิคโปะบ้านไวแถมดอกเบี้ยลดมาบอกค่ะ 1. โปะเงินต้นเร็วที่สุด ถ้าได้เงินพิเศษโบนัสเงินเก็บ ลองโปะเพิ่มไปที่เงินต้น อาจจะช่วยลดดอกเบี้ยที่คิดทำให้ดอกเบี้ยลดลงไปได้ค่ะ ทริคพิเศษค่ะ ถ้าปกติเราจ่ายค่างวดวันที่ 25 ให้จ่ายก่อนเช่นวันที่ 15 จะทำให้เงินที่เราจ่ายตรงนั้นไปหักลดเงินต้น และดอกเบี้ยในเดือนต่อๆไปก็จะลดลงค่ะ 2. จ่ายเกินค่างวดขั้นต่ำ สมมุติผ่อนบ้านอยู่เดือนละ 15,000 แต่คุณจ่าย 20,000 ส่วนเกิน 5,000 จะนำไปลดเงินต้นทันที และช่วยลดดอกเบี้ยได้เร็วขึ้นค่ะ 3. รีไฟแนนซ์ทุกๆ 3 ปี แต่ลองเปรียบเทียบหลายๆธนาคารดูนะคะ ถ้าเจอถูกกว่าจะช่วยลดดอกเบี้ยและค่างวดต่อเดือนไปได้เยอะเลยค่ะ ยิ่งรีบโปะยิ่งหมดไว ดอกเบี้ยยิ่งประหยัด Home to Cash ให้เราเป็นทางออกของคุณ